อะไรวะเนี่ย ยังแย่เลย ต้องไปไหนเนี่ย ต้องทำอะไรเนี่ย ตรงไหนมันคือเหี้ยอะไรบ้างวะเนี่ย งงไปหมดแล้วเฮ้ยตัวเหี้ยเนี่ยตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ข้างล่าง ตัวเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ตกใจสัตว์ ไอ้นี่มันทำอะไรได้วะ กองแกงกองแกงกองแกงได้อย่างเดียวเหรอ
เข้าสูบลมเข้าปลาพยูน
มันทำอะไรได้วะอันเนี้ยโอชิรู้ปะ
ลมสูบลมสูบลม quest ให้ขอทานถ้าจำไม่ผิด
อ๋อของพี่ไม่มีว่ะ อุ้ย สองเลยเหรอ <laughs> กูว่าแล้วพี่เมย์เพียวพาวมากเกินไปในรอบที่ผ่านๆมารอบนี้โดน
ฮัลโหล
ไอ้เหี้ยกูลืมคนเดินผ่านกูใครวะ
What the fuck
กูลืม
วะ What the fuck
คนดันเปิดผ่านศพไปอะใครวะ
เอา
กูอยู่กับโอชิอ่ะกูกำลังถามเรื่อง
เอา
quest อยู่
ผมอยู่กับพี่เนทอะ
กูเดินผ่านกับอาบ
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วกู
เอา
เอาแล้วเอาไงอะทีนี้
เมื่อกี้ใครเดินผ่านกูวะเนี่ย
เอาแล้ว
กินซังคิสกิสกิสกิส
งั้นกูข้ามนะ
โอเคข้ามไอ้เหี้ยเสียดายเลยใหญ่
เอาไอ้เหี้ย
quest ที่อะไรวะ จะมีสักครั้งที่แบบทำ quest เสร็จไหมวะ
เออมีคนบอกพี่เบิร์ด
เอาใครหมดตะเบิดเขาได้
เอ้า
ใครโหวตใครโหวตใครโหวต
เอา
ไอ้เหี้ยกูอยู่กับโอชีไอ้เหี้ย
เอาแล้วใครวะ
กูก็อยู่กับพี่เบิร์ดน่ะ
เอาแล้ว
ค่อนข้างเหี้ย
เอาแล้ว
ไอ้สัตว์
อย่าหลอน
มันโดนกูโดนได้ยังไงวะ
หลอน
ค่อนข้างเหี้ย
ปล่อยไว้นะโอชี แม่งกูโดนเฉยเลยสัตว์จังไรจริง
เออ
อย่านะอยู่สองคนด้วยไอ้เหี้ย
ห่างๆเลย นี่ตัวอมเลย
quest ใครเป็นเหี้ยอะไรอีกเนี่ยโอ้ย สัตว์เอ้ยอันตรายแท้ อย่าเข้ามา ทำอะไรอ่ะ
อะไรพี่มันไม่เคยทำ quest
ไม่ข้างบนมันสกายอยู่ข้างบนเว้ยเมื่อกี้
ใช่เหรอพี่สกายแล้วสงสัยอะไรเดี๋ยวผมยิงฮะผมเป็นสัตว์เตี้ย
ไปสั่นเตี้ยเหรอ
รอแป๊บรอแป๊บส่งทำ quest กัน
อันตรายว่ะ สกายแน่นอนไอ้เหี้ยกูบอกเลยจังหวะนี้ กูก่อนกูเดินผ่านจากเจมมาแป๊บเดียว กูก่อนหน้ามาเจอเจมกูเจอสกาย
ไอ้เหี้ยหัวใจกูจะวาย
ผมไม่รู้จะพูดไงแต่ตอนนี้ผมประกันให้พี่จิตเลย
กูนั่งไปใจกับว่าอาร์มไอ้เหี้ยกูตกใจหมด
แม่งปิดพยานหลักฐานด้วยนะกูบอกว่ากูอยู่กับโอชีแม่งฆ่าโอชีทิ้งจะโยนความผิดให้กูไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย กูอยู่กับเมื่อกี้กูอยู่เห็นกับไอ้เนสกับไอ้อาร์มอ่ะ ไอ้อาร์มเดินไปก็ไอ้เนสเดินมา
สกายแน่นอนที่สุดไอ้เหี้ยกูค่อนข้างมั่นใจอะจังหวะเนี้ย
เอ้า
อ้าวหมดใครอ่ะข้ามหรืออะไร
แต่เขาตกใจ
มันไม่มีใครแล้วเว้ยเพราะตอนแรกอะกูเจอสกายเว้ยแล้วอีกนิดนึงกูเดินมาเจอเจมส์แล้วพัก เจมส์บอกว่าเจมส์เป็นอะไรสักอย่างนี่แหละจะมาฆ่าสกายแล้วเจมส์ไม่ได้กลับมาเว้ย
ค่อนข้างเหี้ย
What the fuck?
โคตรเหี้ยเลยพี่เบิร์ด
กูไม่ได้ทำอะไรไอ้เด็กก็เป็นประกันให้กู
ไอ้เหี้ยกูตรวจสอบแล้ว
โคตรเหี้ยเลยพี่เบิร์ด
บอกอยู่ว่า
กูกำลังปามะเขือเทศอย่างสบายใจพี่สกายไม่เดินมาวูบกูเลย
เฮ้ยเจมส์ไม่เจอสกายเฮ้ยเจมส์เฮ้ยเดี๋ยวผมจัดการให้พี่ผมเป็นสารเตี้ยอุ้ยอันตรายว่ะชึบ
โดนชั่วเลย
ฟังนะเว้ย
พี่สกายเดินมาดูดกูกูอยู่ในป่ากูเปิดเพลงฟังเลย
ไอ้เหี้ยเนี่ยทำผิดพลาดอย่างเงี้ยประกันให้กู
นักสืบอ่ะมันคือการเช็คว่าเคยฆ่าคนในรอบนั้นหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยเนี่ยโดน
แล้วใครฆ่าเอาชีวะ
มึง
นะพี่สกายแดกผมพี่อยู่ในท้อง
อ้าวเหี้ยอันตรายของจริงนี่หว่า
ผมเปิดเพลงฟังอยู่ในท้องพี่สกายจนพี่สกายตกใจ
กูไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ฆ่าใคร
ไอ้เหี้ยแต่ตะเบิร์ดเลือกโหวตถูกคนนะถ้าเกิดตะเบิร์ดเลือกโหวตอีกคนนึงนี่คือตะเบิร์ดต้องไปเสี่ยงทายว่าตะเบิร์ดจะต้องไป fight กับตากายนะ
อันตรายเหี้ย ทำอะไรได้อ๋อ โอ้ย
พี่เบิร์ดพี่
ว่าไง จะแดกกูปะเนี่ย
ผมเชื่อว่าพี่ปลอดภัย
ฮะ
ผมเชื่อว่าพี่เป็นคนดี
เชื่อถูกคนเลยน้องมากันสามคนนี่แหละมากันสามคนนี่แหละ quest พี่อยู่ที่ห้องเก็บศพอะอะไรนะ
ผมมีตรงเนี้ยผมมีตรงนี้เราหนึ่ง
ไป
ผมเชื่อว่าพี่เป็นคนดี
กูโดนซะงั้น
จังหวะ
ข้างเกียร์
เกิดอะไรขึ้น
ข้างเกียร์นะ
มันอมไปเรียง
ขอโทษ ผมเป็นสารเตี้ย
เอ้า
ถ้ามึงฝันเจอแล้วมึงทำ
โดนยิงนะพี่
กูทำอะไรผิด
ไม่ผมกดผิดไง
เอ้า
ถ้าเกิดตอนที่ผิดตาย
อ้าว เขียนไม่มี
กูเชื่อใจเจมส์กูเชื่อใจเจมส์กูอยู่กับเจมส์กูตอกตุ๋ยเจมส์อยู่
สารเตี้ยไม่ตาย
สารเตี้ยแค่ยิงได้ทีเดียว
เตี้ยไม่ตายแสดงว่าถูกคน
เดินมาบอกว่าไว้ใจกูแต่ปามีใส่กูเฉย
คนเดียวต่อหนึ่งแมตต่อหนึ่งเกม
เราจะโหวตใคร
นายอำเภออ่ะ
กูอยู่
นายอำเภอยิงได้เรื่อยๆแต่ว่าถ้าเกิดผิดก็คือตาย
กูอยู่กับเนทกับอาร์ม มึงสามคนอยู่ไหนกัน
อยู่กับเจมส์แล้วก็พี่สกาย
ผมขอโทษผมสำนึก
ซีโร่
มีซีโร่ด้วย
อะไร
ไปเลย
ฮะ
วัด
เอา
ซีโร่เหรอ
ฮะ
ใช่แน่นอน
มึงตั้งใจแน่ๆไอ้อาร์มกูมั่นใจเลย
อะไรวะ กูยังไม่ได้ฆ่าใครเลย
ตอนจัด
อะไรอ่ะ ไอ้สัตว์
บอกแต่ละคน
เย็ดแม่
อะไรวะ
กูโดนเสยดิ กูโดนได้ยังไง บอกว่าไว้ใจผมไว้ใจพี่ผมไว้เชื่อว่าพี่เป็นคนดีกูเดินลงมาจะอยู่กับไอเนสไอ้เหี้ยแม่งป่ามีดใส่กูเลยเหี้ยดีโอด้าใส่กูเลยสัตว์ ไอ้เหี้ยม
ท่านมาหลอกไม่เป็นไรนะท่านผมแค่เอาคืน
What the fuck
ตายที่แล้วอ่ะที่ศพของท่านมาหลอกอ่ะท่านคือเขาเป็นนายอำเภอแล้วมายิงผมเอง ผมก็แค่เอาคืนเอาเขาลงท้องเฉยๆแต่เมื่อกด R เข้าไปดูคนอื่นได้นะ
อ่าฮะ
แต่จะไม่ได้ยินเสียงโลกใหญ่แค่นั้นเอง
ถ้ากูกด R กูก็ทำ quest ไม่ได้นะสิ
เฮ้ยมันเป็น quest ปลอมท่านถ้าเกิดเราตายอ่ะ quest มันจะโดนโอนไปให้คนเป็น
Quest พี่เป็นสีแดง
เห็นไหมแต่เบิร์ดเป็นตัวอะไร
ไอ้เหี้ยอามันไอ้เหี้ยอามันมือลั่นถูกคนไอ้สัส
ไอ้เหี้ยกูเป็นนกกระทุงไอ้เหี้ยจืดแม่ง
มันมือลั่นถูกคนไอ้เหี้ย เหลือจะเชื่อจริงๆเลยเชียวแหละ
ท่านงั้นท่านก็บินดูแล้วก็นั่นแหละพยายามกดไอ้นี่แล้วกัน
ก็ต้องอย่างนั้นลงวะ
แต่มันจะมีปั๊มน้ำมีอะไรวะมีปากกลางคืน อะไรวะ จำไม่ได้แล้วว่าเหตุด่านที่นี่ กดเล่นๆไปมั่วๆอะไรตอนเบิร์ด
กดอยู่
แต่ไอ้ด่านไอ้พวกด่านที่มันมีเตาเผาอะตาเบิร์ดเนี่ยตรง เตาเผาอะ ถ้าเกิดว่าท่านฆ่าคนตรงเตาเผามันการ กำจัดศพไปด้วยในตัวนะ ฆ่าแล้วโยนเข้า
กูเป็นสับปะเลอ
ไม่คือถ้าเกิดกด Q ตรงปล่องไฟเนี่ยตรงเนี้ย มันจะโยนเข้ามันจะโยนเข้าไฟให้เอง กดซับเวอร์แล้วลากเพิ่มได้แค่นี้ ไม่เกี่ยวกับโลก ใครฆ่าได้ตรงปล่องไฟก็โยนเข้าแค่นี้
จริงๆ
ก็ กด Q กันนะ นี่มืดแล้ว
มืดแล้วไง มีอะไร ไอ้ขอทานตรงที่ตรงนั้นมันหน้าตาเปลี่ยนไปบอกว่า
ไม่อะ
อุ้ย ฟุก
นี่ เปลี่ยนมันจะได้
รู้สึกเหมือนมีคน ใจก็มีคนแดกอันนี้เข้าไป
ผมมากระทุงไม่น่ามีใครแดกแล้ว
มีมึงกับกูตายสองคนเหรอ
ใช่
ทำไมมันเศร้าจังวะ
ตะเบิร์ดทีมท่านใครอ่ะมันไม่ทำงานเลย
สกายแม่งเอ้ยเดือนเกาะกลุ่มอยู่นั่นน่ะ
เนี่ยมันก่อกลุ่มกันนะ ด่านนี้มันแคบไปมากแต่ต้องเอาเป็นไอ้ด่านนี้ละ
เอาไม่มีใครหยิบกระดิ่งเลยเอางงเอาจะชิบหายกันไหมนั่นน่ะ
เฮ้ยเจอกระดิ่งแล้วกระดิ่งอยู่นี่กระดิ่งอยู่นี่
กระดิ่งมาสุ่มเกินในแมปเหรอ
ใช่ใช่สุ่ม
อ้าว
ซาโบทานเป็ดไง
อ้าวเอาเสร็จ เอาแซบเลยทีนี้
น่าจะบังคับโหมดมั้ง
เอาเหรอ สังเวย
เนี่ยพอดีจะสังเวยใคร
สังเวยใคร
เมื่อกี้พี่ซีโร่ตายตอนตายนานเนี่ยยังไม่ตายใช่ไหมหรือตายนานนะ
ไม่โดนโหวตไงพี่ซีโร่อะ
พี่เบิร์ดตายตอนผมฆ่าไง
แล้วใครอ่ะใครเป็น
ตั้งสักคนตั้งสักคนน่ะ
ไออาร์ม
ผมเชื่อใจพี่
อยู่ล่างคนเดียว
ไม่อาร์มไม่ใช่อาร์มไม่ใช่
อาร์มไม่ใช่อาร์มน่าจะทำ quest
อ่ะ กูสุ่มโหวตเลยล่ะ
อ่ะสุ่ม
เอา
เจม
เจม
ใช่ชัวร์100%
แล้วใครเป็น
เยอะ
เอ้า
เอ้า ตายเลยตายโง่ๆเลย
ตะกี้ถ้าเกิดมันสุ่มได้ราชกายที่จบนะแต่เบิร์ด
เออดี
แต่วิธีการเป็นเนาะ
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว แล้วทำไมต้องเอากูออก
เชี่ยอามันมือลั่นถูกคนไอ้สัส มันลั่น
ใช่เหรอที่มันเป็นเหรอ
กูเป็น มันลั่นมัน
เรียบร้อย ลั่นถูกคนดวงดี
โคตรส้นตึกเลย
เกมพูดดิ
พี่เมย์เป็นอะไรตุยอะพี่
โดนผมกินไง
คนน้ำย่อยของโลก
ผมโดนโหวตออกเพราะผมกินได้บาหลอกนั่นแหละไอ้เหี้ยจืดไม่รู้มาก
แล้วเองไม่มีพยานหลักฐานเลยเองอยู่เองก็กินแล้วเองก็หายไปเลย
ก็ไม่นึกว่าเขาจะเกาะกลุ่มกันสักขนาดนั้นไอ้เหี้ยเอ้ย คนน้อยแล้วเล่นยาก ร้อย ไปกี่เจ็ดสิบ
ภารกิจสำเร็จ
อะไรวะทำไมต้องเลือกผมวะผมผิดอะไร
มือลั่น
พี่อยู่กับผมตลอดเวลา
ด้วยไอ้อาร์ม
มือลั่นคม
แล้วเสียงมาลั่นโดนเป็ดไอ้เวน
ร้าน
ผมผิดอะไร
พี่
ผมผิดอะไร
ผมรู้พี่จะเป็นคนดีอ่ะพี่ไปทำผม
กูคิดกูโถแล้วแหละที่กูบอกแต่กายตอนนี้มันสมสังเวยอ่ะ
กูหาจังหวะไม่ได้
แต่แล้วผมก็
จะหายังไงเดินเกาะเป็นแตงเมขนาดนั้น
จะรู้กันหมดเลย